ปปส.เข้ารายงานตัวต่ออัยการนะครับหลังจาก DSI สั่งฟ้องในข้อหาร่วมกันเป็นกบฏและก่อการร้ายขณะที่อัยการนัดฟังคำสั่งอีกครั้งวันที่ 5 มีนาคมนี้ครับ พระสุเทพ เทือกสุบรรณในฐานะอดีตแกนนำกปปส.พระพุทธอิสระ และนายชุมพลจุลไสยเข้ารายงานตัวกับอัยการตามที่กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI นัดรายงานตัวแกนนำกปปส.รวม 29 คน หลังมีความเห็นสั่งฟ้องในความผิดฐานร่วมกันเป็นกบฏและข้อหาก่อการร้าย นายเอกนัฏพร้อมพันธ์โฆษกกปปส.กล่าวว่าจะต่อสู้คดีตามกระบวนการยุติธรรมและยืนยันว่าการชุมนุมของกปปส.เป็นการชุมนุมโดยสงบตามรัฐธรรมนูญตลอดระยะเวลา 6 เดือน 9 วัน พร้อมตั้งข้อสังเกต DSI แจ้งข้อกล่าวหาร้ายแรงและปราศจากมูลเหตุ ขณะที่นายโกศลวัฒน์อินทุจันยงรองโฆษกอัยการสูงสุดเปิดเผยว่าจะนัดแกนนำกปปส.มารับฟังคำสั่งอีกครั้งในวันที่ 5 มีนาคมนี้นะครับเนื่องจากต้องรอสรุปสำนวนคดีครับ